ยายคนนั้นแกเลยกรีดร้องออกมาจนสุดเสียงแล้วรีบเผ่นกลับบ้านทันที แล้วคุณตาก็เล่าให้ฟังอีกว่า
เมื่อคืนมันก็พยายามจะเข้าบ้านกูเหมือนกันแต่ดีที่กูไล่มันไปสักก่อน
พอเราได้ฟังอย่างนั้นเราก็เลยได้รู้ว่าเมื่อคืนเสียงที่ดังอยู่ตรงหน้าต่างนั้นแท้ที่จริงแล้วมันคือผีกระสือนั่นเอง ตอนนั้นเราก็กลัวอยู่ไม่น้อยแต่จำเป็นที่จะต้องอยู่อีกสองคืน แต่เป็นสองคืนสุดท้ายที่เราหวาดผวาและลุ้นระทึกจนแทบจะนอนไม่หลับ และหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ไปบ้านแม่อีกเลย จนกระทั่งถึงตอนที่คุณตาเสียเราถึงได้กลับไปอีกครั้ง แต่ทุกอย่างมันก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆจากคุณเบลบาเยียบุษยรังสีด้วยนะครับ